นับเป็นปีที่ 10 แล้ว แต่ปัญหาความรุนแรงใน 3 จังหวัดภาคใต้ ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติ 10 ปีที่ผ่านมานี้มียอดผู้เสียชีวิตสูงเกินกว่า 3,000 คน และมียอดผู้บาดเจ็บเกินกว่า 5,000 คน อีกทั้งหลายหมื่นครัวเรือนที่ต้องหนีตายจากพื้นที่ เพราะความเรื้อรังของไฟใต้ที่ยากจะหาแนวทางแก้ไขอย่างสันติวิธี เราจึงทำได้เพียงขอภาวนาให้โจรใต้นั้นได้
ครับ ผู้ก่อความไม่สงบนะโจ ตอนนี้เราเรียกพวกเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
โอเคนะโอเค
ขออีกทีพี่ครับ
เราก็ระวังเรื่องสีหน้าด้วย
สีหน้าทำไมพี่
สีหน้าของโจเนี่ยแสดงออกถึงอารมณ์ที่ฉุนเฉียว โจเป็นนักข่าวนะ การแสดงออกของสีหน้าเนี่ยก็ไม่ต่างจากการที่ชักนำผู้ชม
โอเคพี่โอเคได้แล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่
ขออีกทีพี่มา
โอเคครับ เอาเปลี่ยนกระดาษครับ
วันนี้นะครับในเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดจำนวน 2 จุดในเขตเทศบาลเมืองสงขลา
โจ ตื่นนะพี่ ละเมอเสียงดังได้ยินไปถึงห้องส่งแล้ว
โทษทีว่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนเลย
ไหวหรือเปล่าพี่กลับบ้านพ่อก่อนไหม
ไม่ได้อะเด้ เหลืออีกเทปหนึ่ง
จะไหวเหรอพี่
เดี๋ยวมาปลุกพี่อีกทีแล้วกัน
โอเคพี่10 นาทีผมมาปลุก
แม่ ผมขอแล้วแม่ ผมว่าแม่พาพ่อกับน้องขึ้นมาอยู่กรุงเทพก่อนจะดีกว่า มาอยู่คอนโดก็ได้แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน
โจครับ เหตุการณ์มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะลูก
แม่
ลูกอ่านข่าวมากเกินไปหรือเปล่าครับ
จะต้องให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับพ่อกับน้องก่อนอย่างนั้นเหรอแม่ถึงจะเชื่อผมอะ ทำไมแม่ต้องเถียงอะไรไปเรื่อยอย่างนี้ทุกทีเลย แม่ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล ล่าสุดในเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุระเบิดจำนวน 2 จุด ในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสซึ่งจุดแรกเกิดขึ้นบริเวณข้างสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสและจุดที่ 2 คือบริเวณซอยละไม้อุทิศ เทศบาลเมืองนราธิวาส จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นลักษณะของจักรยานยนต์บอมซึ่งคนร้ายลอบนำมาจอดไว้ก่อนเกิดเหตุระเบิดขึ้น หลังจากเกิดเหตุระเบิดพบว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวน 4 ราย 2 รายแรกคือตำรวจภูธรสภ.เมืองนราธิวาสและอีก 2 รายคือประชาชน เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้มีรายงานว่ากองกำลังรวม 3 ฝ่ายได้เข้าพิสูจน์ทราบในการติดตามไล่ล่ากลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่บ้านไอกีบตำบลจะแนะจังหวัดนราธิวาส ก่อนเกิดการยิงปะทะยาวนานถึง 30 นาทีจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนดังกล่าว ฮัลโหลแม่แม่อยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้ตามข่าวไหมมีระเบิดที่สุไหงโกลกอ่ะ
แม่รู้เสียงระเบิดน่ะดังมาถึงบ้านเราเหมือนกันนะลูก
แล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย
โจ
ฮัลโหลแม่
มันระเบิดอีกแล้วมันระเบิดอีกแล้ว
แม่ แม่อยู่ในบ้านดีๆแม่แม่อย่าออกไปไหนนะ ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล แม่ ฮัลโหลครับ ครับเมื่อครู่มีระเบิดอีกลูกหนึ่งที่สุไหงโกลกนะครับ ไม่ทราบว่าทางศูนย์ทราบเรื่องหรือยังครับ ครับเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ทางศูนย์ทราบเรื่องหรือยังครับพอดีผมอยากทราบว่าระเบิดมันเกิดขึ้นจุดไหนนะฮะ ฮัลโหล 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 มันจะมีโทรศัพท์ใช้ได้สักเครื่องไหมเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะโจ ตอนเนี้ยทางการน่าจะตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือให้ผู้ก่อการร้ายเกิดเหตุซ้ำไม่ได้อีก ถ้ายังไง ก็ใจเย็นๆก่อน ผมเชื่อว่าครอบครัวคุณเนี่ยยังจะ
พี่ แล้วจะไม่มีใครทำอะไรเลยเหรอเราทำอะไรได้บ้างพี่ คือมันน่าเบื่อที่ผมต้องมานั่งพูดอะไรอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันน่ะ
ใจเย็นก่อนนะโจ
ใช่ไหมพี่
แต่ยังไงโจต้องใจเย็นก่อนนะ
พี่โจคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะ on air แล้วพี่โจตื่น
โจ คุณมั่นใจนะว่าคุณไหว
ไหวพี่พร้อม
แต่ข่าวต่อไปของคุณเนี่ยจะเป็นข่าวเกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนใต้นะ
สบายเลยพี่ผมตายด้านแล้ว
โอเคดี กล้องพร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเค เราจะ on air กันอีก 5 4 3 2
ครับแล้วก็มาถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับ เกิดเหตุระเบิดรุนแรงขึ้นถึง2ครั้งนะครับที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่ทราบจำนวนของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บแล้วก็ยังไม่ทราบด้วยว่าเป็นใครบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้ทางทีมงานก็ได้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งเราจะรายงานให้กับท่านผู้ชมทราบเป็นระยะระยะ ครับแล้วก็เดี๋ยวมาถึงข่าวต่อไปนะครับยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสเช่นเดิม แต่ข่าวนี้ ไม่ใช่ข่าวสถานการณ์ครับ เป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่3จังหวัดแห่งนี้ เมื่อ10 ปีที่แล้วทุกคนคงเคยได้ยินชื่อของ บ้านรอตันบาตูหรือ หมู่บ้านแม่ไม้ ซึ่ง10 ปีที่ผ่านมานี้โครงการพระราชดำริได้เปลี่ยนหมู่บ้านแห่งนี้ ให้กลายเป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ดังวิทยาต่อไปนี้ครับ
สามีสูญเสียถูกยิงเมื่อวันที่ 22 มีนา 2547 วันที่ 6 มิถุนา 48 ก็ถูกยิง แล้วก็วันที่ 10 มิถุนาถูกวางระเบิดใต้ท้องรถ แต่ก่อนก็เคยเป็นวิทยากรของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนราธิวาส พอก็เกิดเหตุการณ์ถูกยิงถูกวางระเบิดก็เลยมาอยู่นี่ แล้วก็ปลูกผัก ตัดเย็บเสื้อผ้า เพราะจุดที่กะจะไป เป็นวิทยากรนั้นรู้สึกว่า จุดนี้ก็คงมันไม่ถูกโฉนดกับกะ เพราะลูกเภสัชแกบอกว่า แม่ลาออกเถอะถ้าเผื่อแม่เป็นอะไรขึ้นมา พวกเขาจะอยู่แบบไหน กะก็เลยตัดสินใจลาออกจุดนี้ ทั้งๆที่รายได้ก็ดี อย่างน้อยก็จะได้เจือจุนลูก5 คน
เมื่อปี 2500 ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 50 สามีซึ่งออกไปทำสวนด้วยกันก็โดนยิง เสียชีวิต ผู้พันบุญเกิดท่านได้ไปเยี่ยมที่บ้านและท่านทรงถามว่าป้าอยู่บ้านนี้เหงา ไหมบอกว่าเหงาหลังจากสูญเสีย สามีลูกก็ต้องไปทำงานป้าอยู่บ้านคนเดียวความเหงามันเกิดขึ้นเข้าไปทำงานก็ไม่ได้เพราะกลัวเหตุการณ์ช่วงนั้นเสร็จแล้วผู้พันบุญเกิดท่านถามว่าอยากจะมาอยู่ในหมู่บ้านรอตันบาตูไหมเป็นหมู่บ้านแม่ไม้ที่พระองค์ท่านได้สร้างให้พวกหญิงไม้ที่ได้รับผลกระทบอยู่ ป้าก็ว่าโอเคอยากมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มาเจอเพื่อนเพื่อนทั้งหลายที่พระองค์ท่านทรงเมตตาการเป็นอยู่มันคล้ายคลึงกันเราก็คลายความเศร้าไปหน่อยนึง
ใหม่ๆเราก็เรียกว่าหมู่บ้านแม่ไม้เพราะว่าสมาชิกส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่สามีถูกประทุษร้ายบ้าง เสียชีวิตจากการสู้รบกับพวกโจรก่อการร้ายบ้างนะฮะ ทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธและพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็อยู่ร่วมกันด้วยความสุข จะมีคนดูแลทั้งเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของอนามัยนะฮะเรื่องของ สถานรับเลี้ยงดูเด็ก สำหรับลูกที่ยังจะต้องไปโรงเรียนอยู่ก็จะมีรถรับส่งไปเรียนมีคนคุ้มกันไปส่งโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆเย็นก็รับกลับมา ส่วนแม่ก็อยู่บ้านนะฮะอาจจะทำงานบ้านไปทำสวนครัวไป แล้วก็บางส่วนก็ไปเป็นสมาชิกอยู่ในฟาร์มตัวอย่างที่อยู่ติดกันเลย นะครับ บ้านแต่ละหลังจะมีเนื้อที่ประมาณ2 ไร่ เอาไว้อยู่อาศัยเอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ปีกต่างๆเพื่อเป็นเครื่องช่วยดำรงชีวิต เก็บทานก็ได้ เก็บขายก็ได้
สมมติว่าพระราชินีฟังอยู่ก็ขอให้พระองค์ทรงปลอดภัยและทรงความเจริญให้สมกับที่พระองค์ท่านได้มีเมตตาช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากไม่เคยทอดทิ้งเรามาอยู่กันอย่างมีความสุขขอขอบพระคุณพระองค์ท่านอย่างสูงค่ะ
ขอถวายพระพรให้พระองค์ท่าน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้พระองค์อัลเลาะห์จงคุ้มครองพระองค์และพระราชวงศ์ของพระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยืนนานพระพลานามัยแข็งแรง
ขอขอบคุณทางทีมงาน ที่พยายามนำเสนอเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่ง ของ3จังหวัดภาคใต้แห่งนี้ และนี่ คือการเปลี่ยนแปลงจากหมู่บ้านแม่ไม้ ไปสู่หมู่บ้านนักพัฒนา ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สถานการณ์ใน3จังหวัดภาคใต้ จะดีขึ้น และผมก็เชื่อว่าท่านก็หวังแบบนั้นเช่นกัน
ไม่เป็นไรต่อเลยต่อ
ผมขจรศักดิ์ศรีสุขุม รายงานสวัสดีครับ
โอเคคัด เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคไม่เป็นไรละ